สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกลิ้นมังกรนะคะ ปลูกในกระถางยังไงให้สวยนะคะเราจะย้ายจากกระถางต้นนี้เอามาปลูกใหม่ให้สวยแบบว่าเป็นการจัดสวนแล้วก็เอาไปไว้ในบ้านนะคะ เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นไม้มงคลแถมยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นลิ้นมังกรสายพันธุ์ซุปเปอร์บาร์นะคะ และกระถางที่เราจะใช้ในการปลูกวันนี้นะคะ เป็นทรงเตี้ยแบบนี้ค่ะ ถ้าทรงสูงเนี่ยจะปลูกยังไงก็สวยนะ แต่ถ้าทรงเตี้ยๆแบบนี้เนี่ย มันต้องมีวิธีการปลูกค่ะ จะปลูกให้สวยเนี่ยต้องใช้จินตนาการนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ดึงลิ้นมังกรออกมาแล้วนะคะหนึ่งต้น ต้นนี้ก็จะมีแบบหน่อด้วยนะนี่ พอดึงออกมาแล้วเพิ่งเห็นหน่อเขาเยอะเหมือนกันนะ1 2 3หน่อ อันนี้ก็จะคือเอาหน่อไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า จะได้สวยๆด้วยนะ ปลูกไปเลยค่ะ ดินที่ใช้ปลูกเนี่ยเป็นดินที่แบบว่าดินร่วนนะคะ ดินหาได้ง่ายๆ ปลูกเวลาปลูกเนี่ยก็คือกระถางทรงแบบนี้เราจะปลูกตรงกลางเลยค่ะ กลางของกระถางเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาหาต้นไม้เล็กๆมาประดับกันค่ะ หลังจากที่เราปลูกว่านลิ้นมังกรนะคะ ไว้ตรงกลางแล้วทีนี้เราก็จะหาไม้ใบแบบว่าต้นที่ไม่สูงมากนะคะ ไว้ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็จะเอาเป็น พลูด่างนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นไม้เล็กๆก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เราก็คิดเหมือนกัน แต่เราไม่รู้จักชื่อเขาว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นไม้กระถางอะไรก็ไม่รู้ จำไม่รู้จักชื่อ ใครรู้จักชื่อก็มาบอกกันได้นะคะ อันนี้เราก็จะเอาเป็นแบบเอาพลูด่างไว้ข้างล่าง แบบนี้ อันนี้ก็ปลูกแบบรอบๆกระถางเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเอาเป็นพลูด่างนะคะ ปลูกไว้ข้างล่าง พอเรียบร้อยแบบนี้ทีนี้เราก็จะรดน้ำได้แล้วค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำเรียบร้อยทีนี้เราก็จะหาที่วางค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถวางที่ร่มๆได้เลยนะคะ เพราะว่า ต้นลิ้นมังกรเป็นต้นไม้ที่สามารถอยู่ในร่มปลูกไว้ในบ้านได้ค่ะ ส่วนพลูด่างก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกันนะคะ คืออยู่ในร่มปลูกไว้ในบ้านได้ค่ะ สำหรับคุณสมบัตินะคะก็คือเป็นไม้ที่สวยทนแล้วก็ช่วยฟอกอากาศทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีกระถางทรงเตี้ยแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอามาปลูกลิ้นมังกร พร้อมกับไม้ต้นเตี้ยๆอาจจะไม่ใช่พลูด่างก็ได้เป็นเศรษฐีเรือนนอกก็ได้นะจริงๆเราก็มองเศรษฐีเรือนนอกอยู่ แต่ว่าเห็นว่าพลูด่างเนี่ย ดาวเยอะนะคะเราก็ใช้พลูด่างกันแล้วกัน ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ เอาไปวางไว้หน้าบ้านหลังบ้านหรือว่าในบ้านก็ได้เลยค่ะ หรือว่าอาจจะเอาไปปรับแต่งให้สวยกว่าที่เราทำก็ได้นะคะ อันนี้เราคิดปุ๊บก็ทำปั๊บก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ กับวิธีนี้สวัสดีค่ะ